สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณค่ะ ทุกการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์ที่ปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ และในเวลานี้ตอนนี้มาเช็คพลังงานให้กับทุกๆคนนะคะ พลังงานความรัก ความสัมพันธ์นะคะ เรามาดูว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับความรักความสัมพันธ์ของคุณค่ะ ขอพลังงานของทุกๆคนเลยนะ เลยนะคะ กำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ กำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณเกี่ยวกับความรัก The Devil กำลังเกิดอะไรขึ้นกับคุณในความรักคะ Ace of Cups มีคนจะเข้ามาหาคุณค่ะ มีคนต้องการที่จะติดต่อกับคุณ มีคนคิดถึงคุณ มีคนรู้สึกถึงคุณ Ace of Cups ความรู้สึกของบางอย่างกำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับความรักของคุณ The Tower กำลังจะมีใครเข้ามาหาคุณเป็นความรักของ Soul Connection ความรู้สึกผูกพัน การพบเจอกับใครบางคนอย่างกระทันหัน เรื่องราวบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นโดยไม่ทันได้ตั้งตัว มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความรักของคุณ ใครบางคนอาจจะเข้ามาหาคุณ ทำให้คุณได้รู้สึกถึงบางอย่างเป็นสิ่งที่รอคอย แต่มีใครบางคนในที่นี้ คนคนนั้นเข้ามาหาคุณ เป็นสิ่งที่คุณจะต้องตัดจบ เรียกได้ว่าบางสิ่งบางอย่าง คุณกำลังที่จะรู้สึกรับรู้พลังงานบางอย่างของความรักได้ ได้ดีมากๆเลย กำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่องราวบางอย่างกระทันหัน กำลัง กำลังที่จะได้พบ หรือได้รับรู้ความจริงบางอย่างที่กำลังจะปรากฏนะคะ นั่นหมายถึงว่าใครเข้ามาหาคุณในช่วงนี้ บางคนเข้ามาเพื่อที่จะเป็นคนที่เกิด toxic เกิดประเด็น หรือว่าเป็นคนที่เข้ามาแล้วทำให้คุณต้องตัดจบหรือว่าเลิกลาไป แต่บางคนเข้ามาหาคุณเป็นความรักเป็นคู่รักความสัมพันธ์ ที่ ที่เรียกได้ว่าเป็น soul connection ความผูกพัน จะมีเรื่องราวที่คุณและเขาพบเจอกันโดยที่ไม่คาดคิดคาดฝันเกิดขึ้น The Tower อนุญาตให้คุณ ได้รับรู้รู้สึกถึงพลังงานในตัวเองบางอย่าง ว่าในสิ่งที่คุณค้นหาและสิ่งต้องสิ่งที่คุณต้องการนั้นคือจุดประสงค์ใดในความรัก และคุณจะค้นพบความรักของความสัมพันธ์ มันแปลกมากๆค่ะ เพราะว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างกำลังบอกคุณว่า เมื่อคุณร้อนรนในเรื่องราวของความรัก คุณก็จะยิ่งรู้สึกว่าได้ความรักที่ที่ยาก และเป็นความรักที่มันเป็น toxic เป็นเป็นประเด็น แต่พลังงานความรู้สึกเหมือนกับว่าบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกปล่อยวาง รู้สึกอนุญาตให้หัวใจตัวเองเป็นไปตามธรรมชาติตามอารมณ์ตามความรู้สึกที่ไม่ฝืนแล้วก็ไม่พยายาม คุณจะรู้สึกว่าเบาสบาย คุณจะรู้สึกรู้สึกว่ามีความสุข คุณจะรู้สึกว่าสิ่งสิ่งนั้นคุณไม่ต้อง control คุณไม่ต้องพยายามเลย มันได้มาเองนะคะ มันจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ร้อนรนเข้ามาหาคุณ โดยที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้เรียกร้อง คุณไม่ได้ต้องการ คุณอาจจะได้ตัดสินใจกับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่กำลังทำให้คุณรู้สึกแย่ คุณกำลังได้ตัดสินใจกับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขด้วยเช่นกันนะคะ มันมีความรู้สึกบอกแบบนั้น กำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับความรักของคุณ King of Pentacles King of Swords และก็ Six of Cups ค่ะ อย่างที่พูดไปตอนแรกเลย มีใครบางคนต้องการสื่อสารพูดคุยกับคุณ ใครบางคนจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วก็คุณอาจจะได้ตัดสินใจในความรักความสัมพันธ์กับเขาคนนั้น ได้คุยกัน ได้เคลียร์กัน หรือว่าได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ หรือคุณกำลังได้พบเจอกับใครบางคนที่เป็นความรักที่ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะคะ แต่เป็นความผูกพันที่อยู่ๆก็เดิน เอ่อ พบเจอกันโดยบังเอิญ พบเจอกันโดยที่ไม่คาดคิด ไม่คาดฝัน เป็นเรื่องราวของทรายบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น ความมหัศจรรย์อะไรบางอย่างที่ทำให้ช็อกเซอร์ไพรส์หรือตกใจ เรียกได้ว่าอย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่ว่าถ้าคุณรู้สึกคุณร้อนรนกับสิ่งสิ่งนั้น กับความรักกับคนคนนั้น ยิ่งจะผลักให้ห่างไป แต่ แต่เมื่อคุณรู้สึกเบาสบายแล้วคุณมีความสุข ชิลๆ คุณรอคอยความรัก คุณรอคอยคนที่คุณ ที่ที่คุณรอคอยและต้องการ อยากเจอคนคนนั้นคนในฝัน คุณจะได้เจอ และคุณจะได้มาอย่างไม่คาดคิดด้วยนะคะ เรียกได้ว่ายิ่งดึงดูด ยิ่ง ยิ่งดึงดูด ยิ่งเข้าหานะคะ คุณกำลังได้พบเจอกับชาวธาตุลม คุณอาจจะได้รับการติดต่อจากชาวธาตุลม ชาวธาตุดิน ชาวธาตุน้ำ แล้วก็ธาตุไฟ คือบางท่านกำลังได้รับการติดต่อจากใครบางคนที่เป็นคนเก่าๆที่กำลังจะกลับมาหาคุณ คนคนนี้คุณอาจจะเจอแล้ว แต่อาจมีเรื่องราวอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ยังคง รอคอยในการเรียนรู้ รู้จักกัน หรือว่ารอคอยในการเริ่มต้นแห่งการพัฒนาความสัมพันธ์กัน นั่นหมายถึงว่าคนที่เจอแล้วมีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่เป็น soul contract หรือว่า soul connection เกิดขึ้น หมายถึงพลังงานความแตกต่าง เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าการกลับมาหรือการคุยกัน การติดต่อหรือว่าการพบเจอกัน มันจะทำให้ความรู้สึกความสัมพันธ์มันจะสนิทสนมกันเกิดขึ้น รู้จักกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็กลายเป็นความรักความผูกพันในอนาคตที่ที่มากขึ้น ด้วยคุณและเขามีความผูกพันกันยังไง ก็จะได้หวนกลับมา แล้วก็ได้มา ได้มาพูดคุยหรือว่าได้มาทำความรู้จัก หรือว่าได้มาปรับความเข้าใจกันอีกครั้งนะคะ คือกลับมาต้องเป็นในทิศทางที่ดี และบางท่านที่ยังไม่เจอใคร คุณกำลังได้เจอใครที่เข้ามาในความสัมพันธ์แบบ แบบไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ เรียกได้ว่าเป็นพลังงานความรักที่เกิดขึ้นโดยที่คุณรู้สึกไม่คาดคิด กับบุคคลคนนั้นด้วยด้วยสัญชาตญาณของคุณบ่งบอกพลังงานบางสิ่งบางอย่างของความรักความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นคุณกำลังเจอความรักครั้งใหม่ที่มาแบบไม่คาดคิด และ เป็นความรักแบบผู้ใหญ่ด้วย ไม่ใช่ความรักแบบเด็กๆเล่นๆนะคะ เพราะว่าด้วย energy พลังงานของเขาเป็นคนที่มีความชัดเจนตรงไปตรงมา แล้วก็มีความรักเดียวใจเดียวด้วยนะคะ แต่เป็นคนที่เป็นคนในอดีตชาติที่กลับมาหาคุณ หรือเป็นคนที่คุณรู้จักแล้วตั้งแต่สมัยเด็กๆก็ได้นะคะ เข้ามาในความสัมพันธ์นั่นเองค่ะ อาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักตั้งแต่สมัยเด็กสมัยเรียนอะไรเก่าๆแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ แต่ถ้าไม่เคยรู้จักกันเลย ไม่เคยรู้จักเลย อาจจะรู้จักผ่านออนไลน์ผ่านแอป นะคะ หรือว่าการเดินทางบางอย่าง คุณก็จะรู้สึกว่าคนคนนี้ คุ้นเคยนะคะ รู้สึกผูกพันอะไรแบบนี้นะคะ เป็นความรู้สึกผูกพัน คุ้นเคยเหมือนเคยเจอกันมาก่อน เป็นความรู้สึกว่าชอบแล้วก็ใช่มากๆเลยนะคะ ที่กำลังจะเข้ามา นั่นหมายถึง พลังงานใหม่ๆนะคะ เรียกได้ว่าเป็นคนที่คุณรู้สึกฝันไว้รอคอยแล้วก็จินตนาการรู้สึกถึงเลยทีเดียว กับพลังงานคนโสดนะคะ แล้วก็พลังงานเก่าๆอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเขาเขาคิดถึงคุณอยู่นะ เหมือนกับว่าบางสิ่งบางอย่างระหว่างคุณและเขามันมีการเชื่อมโยงระหว่าง soul connection กันอยู่ และทำให้รู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างที่มันยังไม่ขาด มันจะมันกำลังที่จะได้กลับมาเหมือนกับว่า รอคอยจังหวะเวลาที่ได้คุยหรือว่าติดต่อนะคะ มันเหมือนกับว่ามีบางอย่างของชาวธาตุดินแล้วก็ธาตุลมที่ต้องการสื่อสารและพูดคุยกับคุณนะคะ คุณอาจจะไม่ได้พบเจอกับชาวธาตุลมหรือว่าธาตุดิน อย่างที่พูดไปนะคะ โดดเด่นมากๆ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเกี่ยวกับความรัก เรามาดูอีกค่ะ Seven of Wands Two of Cups สวยงามมากๆค่ะ Knight of Cups ด้านหลังเป็น The Empress สวยจังเลยนะคะ คือ ด้านหลังเป็น Two of Cups อีกครั้งค่ะ อย่างที่พูดไปว่าคุณกำลังได้เจอ Soul Contract หรือว่า Soul Connection ในความรักความสัมพันธ์ความผูกพันใครบางคนจะกลับเข้ามาหาคุณนะคะ พลังงานธาตุลมธาตุน้ำธาตุดินแล้วก็ธาตุไฟ มันมีบางสิ่งอย่างที่ผูกติดกันด้วย ด้วยด้วย ด้วยความหมายที่มันลึกซึ้งมากๆของความรักความสัมพันธ์ บางสิ่งบางอย่างกำลังจะถูกยืนยันให้คุณได้รู้ว่าเขาคนนั้นคือคนที่รักและคนที่ใช่ของคุณ เรียกได้ว่าบางท่านในที่นี้คุณได้พบเจอกับคู่รักคนรักของคุณแล้วเป็นคู่แท้จริงๆ ด้วยมีเคมีที่เข้ากันศีลที่เสมอกันไลฟ์สไตล์รสนิยมที่เหมือนกัน คุณกำลังถูกใครบางคนที่คุณไม่เคยรู้จักมาก่อนเข้ามาในความสัมพันธ์ แต่คุณรู้สึกคุ้นเคยอบอุ่นและผูกพันมากๆเหมือนดวงใจ เหมือนได้กลับบ้าน คุณกำลังเชื่อมโยงพลังงานของ Soul Connection Soul Contract ของพลังงาน Twin Flame หรือใครบางคนที่เป็นรักแท้รักนิรันดร์รักที่ไม่มีเงื่อนไขของคุณกำลังที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ คุณกำลังถูกเซอร์ไพรส์กับความรักความสัมพันธ์ของใครบางคนที่มีเสน่ห์มากๆ นี่คือเรื่องราวของการ bloom นะคะสะพรั่ง bloom เซอร์ไพรส์ในเรื่องราวของความรักความโรแมนติกที่กำลังจะเกิดขึ้นอย่างที่คุณไม่เคยได้พบเจอมาก่อน เพราะว่าคุณกำลังเจอพลังงาน The Empress ซึ่งเมื่อคุณรู้สึก flow ตัวเองมากๆ ช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกสวยรู้หรือว่ารู้สึกมีพลังงานอุดมสมบูรณ์ในตัวเองมากๆ รู้สึกมีเสน่ห์เหลือเกินในช่วงนี้ รู้สึกทำอะไรก็มีความอุดมสมบูรณ์ไปหมดเลยนะคะ รู้สึกว่าเป็นเป็นช่วงที่ เหมือนเติมเต็มตัวเองจริงๆ แล้วคุณก็รู้สึกว่าสัมผัสอะไรบางสิ่งบางอย่างกับตัวเองได้ว่าคุณกำลังที่จะได้รับความโรแมนติกของใครบางคน จะมีใครบางคนเข้ามาหาคุณปฏิบัติกับคุณดูแลคุณเหมือนคุณเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายเลยทีเดียวนะคะ เรียกได้ว่าเขาคนนั้นจะเป็นฮีโร่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นเจ้าหญิงเป็นคนที่พิเศษสุดๆในดวงใจของเขาเลย เพราะว่าเขารู้ว่าเขาจะต้องปฏิบัติแล้วก็ดูแลกับคุณยังไง คุณกำลังจะถูกพลังงานของ Soul Connection ถามหาใครบางคนที่อยู่ไกลจากคุณคิดถึงคุณมากๆ พลังงานแห่งธาตุน้ำ King of Cups พลังงานแห่ง ธาตุไฟด้วยพลังนะพลังแห่งความรักความสัมพันธ์ที่กำลังจะถูกเซอร์ไพรส์ใครบางคนที่คุณรู้สึกว่าคาดไม่ถึงจะเข้ามาหาคุณด้วยไลฟ์สไตล์ของ Knight of Cups นั่นก็คือคนที่ แต่งตัวดูดีมีเสน่ห์ไลฟ์สไตล์นะคะดู friendly ดูดีมีเสน่ห์สุดๆเลยนะคะถูกชะตาต้องตาต้องใจเรียกเรียกได้ว่าเป็นการพบรักพบเจอกันอย่างที่ไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ ใครบางคนที่เป็นคนคุ้นเคยจะกลับมาหาคุณในเร็วๆนี้ในช่วงปีนี้ และมันอาจจะมี sign บางสิ่งบางอย่างจาก Earth Sign Nature Sign หรือ Angel Number สื่อให้คุณได้รู้ว่าคุณกำลังพบเจอกับใครบางคนที่เป็นความรักดังราวปาฏิหาริย์ของคุณเลยทีเดียว นี่คือความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เป็นความรักความผูกพัน และก็ความเสน่หาของความรักที่ไม่มีเงื่อนไขจริงๆ คือบางท่านกำลังได้ได้เจอคนที่อยู่ไกลหรือคนต่างชาติ บางท่านกำลังได้เจอพ่อม่ายแม่ม่าย บางท่านกำลังได้เจอหนุ่มสาวที่เซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์ ชอบแต่งตัว แต่งตัวมีไลฟ์สไตล์ ชอบ ชอบ คือเขามีเอกลักษณ์เป็นตัวเองนะ เอกลักษณ์เป็นของตัวเองมากๆในการแต่งตัว คมเข้ม มีเสน่ห์ เซ็กซี่ สวย ชอบแต่งหน้า ชอบแต่งตัว มีเสน่ห์ แล้วก็เซ็กซี่ มีความกระตือรือร้น มีความมุ่งมั่นและจริงจังมากๆ พูดจาวาจาเฉียบคม มีหลักการ มีเหตุและผลนะคะ บางท่านกำลังเจอกับคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ในตัวเอง มีความพร้อมในทุกๆด้านทั้งคุณวุฒิและก็วัยวุฒิ หรือเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยเข้ามาในความสัมพันธ์เลยทีเดียวนะคะ สวยงามมากๆค่ะ นี่คือความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ จะมีคนเข้ามาจีบคุณสารภาพรักสารภาพความในใจ จะมีคนเข้ามาขอนัดเจอนัดเดทกับคุณ จะมีคนเข้ามาจีบคุณพูดคุยกับคุณ อยากที่จะรู้จักกับคุณ อยากที่จะเรียนรู้กับคุณ อาจจะมีใครเข้ามาหาคุณมากเกินกว่าสองคนด้วยซ้ำนะคะ สำหรับบางท่านคือมีเสน่ห์สวยงามมากๆ เพราะว่า energy ของคุณขึ้นพลังงานของ The Empress นั่นหมายถึงว่าคุณดึงดูดพลังงานความรัก เคมีทั้งร่างกาย ความ spark ความกลมกลืน ความลงตัวนะคะ ของคนทั้งสองคนได้อย่างสวยงามมากๆจริงๆนะคะ คุณกำลังถูกผูกพันแล้วก็พบรักกับใครบางคนที่คุณรู้สึกว่าเป็นรักแท้ที่อธิษฐานที่ขอไว้ Codependency ความโสดอิสรภาพในตัวตนของคุณดึงดูดความรักเข้ามา ดึงดูดเขาคนนี้เข้ามาค่ะ คุณอาจจะพบเจอเขาคนนี้ในสถานที่บางสถานที่ หรือพบเจอกับเขาโดยช่วงค่ำคืน ช่วงดินเนอร์นะคะ ในช่วงประมาณ สองสาม ทุ่ม สี่ทุ่มประมาณนี้นะคะ หรือว่าเป็นสถานที่หรือว่าการพบเจอแบบเหมือนบน rooftop หรืออะไรบางอย่างที่มันเกี่ยวกับ sky ดวงดาวแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นสถานที่บางสถานที่ที่คุณรู้สึกว่าคุณชอบหรือว่าเขาคนนั้นชอบ New Love ความรักครั้งใหม่จริงๆ ที่กำลังจะเข้ามาเป็นคนใหม่ๆนะคะ และใครบางบางคนที่เข้ามาแล้วเป็นความความรักที่เจอแล้วจะต้องกลับมาเป็นคนใหม่ กลับมาเป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนากันไปต่อนะคะ เหมือนคุณจะได้ตัดสินใจ Release to Ex ค่ะ พลังงานของคุณใกล้เข้ามาแล้วค่ะ ความรักมันใกล้เข้ามามากๆขึ้นทุกทีเลย เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าคุณโสด แล้วคุณเข้ามาพบเจอคลิปนี้ คุณจงเปิดใจเปิดทาง ให้คุณได้ เอ่อ เล่นแอปพลิเคชันหาคู่ หรือว่าได้ออกไปสังสรรค์ ไปท่องเที่ยว ไปใช้ชีวิตมีเป้าหมายให้กับตัวเอง ตัวคุณเอง หรือว่าการโยกย้ายบางอย่างในชีวิตของคุณ จะนำพาให้คุณได้พบเจอกับเขาคนนั้นนะคะ Healing Family Issues ความรักของคุณส่งผลอิทธิพลในเรื่องของครอบครัวนะคะ ถ้ามีปมอะไรในใจ ถ้ามีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ติดอยู่ คุณจะรู้สึกว่าเขาและคุณจะถูกปลดปล่อยนะคะ ปมในใจจากอดีตของครอบครัวนะคะ แล้วก็คนคนนี้มีความเป็นผู้นำ มีความรับผิดชอบ ดูแลครอบครัว แล้วก็รักครอบครัวของเขา เพราะฉะนั้นเขาจะรู้ว่าเขาจะปฏิบัติกับคุณยังไง Love yourself first self respect ค่ะ เคารพตัวเองดึงดูดตัวเองนะคะ เพราะว่าการรักตัวเอง การเคารพตัวเอง เป็นความรักที่คุณ เป็นความรักจากตัวเองที่คุณดึงดูดความรัก ความโรแมนติกเข้ามาโดยที่คุณไม่รู้ตัว อย่างที่พูดไปตั้งแต่ตอนแรกเลยทีเดียวนะคะ สวยงามมากๆจริงๆ ขอพลังงานความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ คุณกำลังพบเจอคนที่ทำให้คุณได้รู้สึกอบอุ่นเหมือนกลับบ้าน เพราะว่า Six of Cups เกิดขึ้นนั่นหมายถึงคนคนนี้ แม้คุณยังไม่เคยเจอเขาในชาตินี้คุณจะได้พบเจอเขาและรู้สึกอบอุ่น ปลอดภัย ผูกพัน เป็นที่รักของกันและกันนะคะ ไม่ว่าอยู่ไกลแสนไกลนานแค่ไหนเขาจะกลับมาหาคุณ คนคนนี้คุณจะรู้สึกว่ามีความสุข มีความโรแมนติกมากๆเลย เบาสบาย แล้วก็ถ้าคุณเจอเขาแล้ว ยังไงเขาก็จะกลับมา เขากำลังจะกลับมาค่ะ คู่กันแล้วไม่แคล้วกัน คนที่ใช่ก็จะกลับมา คนที่ไม่ใช่ คุณจะได้ตัดสินใจตัดจบออกไป และถ้ามีบุคคลที่เข้ามาให้คุณได้เลือกมากกว่านะคะ หนึ่งคน มากกว่าสองคน สิบไม้เท้า ขอให้คุณมั่นใจไว้ ทุกอย่างเป็นไปอย่างช้าๆ ช้าๆได้พร้าเล่มงาม กาลเวลาพิสูจน์ทุกอย่างจริงๆนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูพลังงานบางอย่างค่ะ มีพลังงานของ Twin Flame ส่งความคิดถึงมาให้คุณ รักและผูกพัน มีพลังงานของใครบางคนที่อยู่ไกลจากคุณที่คุณและเขาห่างกัน เขาคิดถึงคุณ เขาฝันถึงคุณ เขารู้สึกถึงคุณนะคะ มันมีความรู้สึกความฝัน การรู้สึกถึง ส่งมาให้ เมื่อไหร่จะได้เจอกันนะ เมื่อไหร่ ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคืออะไรคะ มาอีกแล้วนะคะ มาอีกแล้วค่ะ อีกหนึ่งฟากของคุณไม่ว่าไกลแสนไกลแค่ไหน คุณเป็นกระจกเงาสะท้อนถึงกันและกัน ความรักที่คุณกำลังที่จะได้เจอ Teddy Bear คนคนนี้ คุณกำลังได้ blooming romance อย่างที่บอกไปนะคะ เหมือนคุณและเขาเป็นอีกครึ่งหนึ่งของกันและกันจริงๆ ในด้านของจิตวิญญาณ แล้วก็ Knight of Cups นั่นหมายถึงว่า blooming romance คุณจะได้ถูกใครคนหนึ่งเข้ามาเซอร์ไพรส์ความรักความโรแมนติก และคุณจะได้รู้ว่าการจีบ การคุย การปฏิบัติดูแลกันแบบโรแมนติกนั้นเป็นอย่างไร flirting นะคะ ใครจะจะมีใครเข้ามาจีบคุณนะ แล้วก็เป็นความรักแบบความผูกพันอย่างที่เคยได้สัมผัสมาก่อนนะคะ มันจะมีความผูกพันอบอุ่น แล้วก็น่ารัก แล้วก็โรแมนติกมากๆ ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ The Running ไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะว่าคุณอาจจะเคยวิ่งหนีอะไรบางสิ่งบางอย่าง คุณอาจจะเคยยอมแพ้กับความรักอะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่คนคนนี้ เขาจะตามหาคุณ เพราะว่าคุณกำลังเรียกร้องความรักความสัมพันธ์ ที่กำลังจะเกิดขึ้น เป็นความรักครั้งใหม่ คุณอาจจะได้รับความข้อความหรือว่าการการคุยกันก่อน ได้รับข้อความก่อน แล้วก็ค่อยนัดเดทนัดเจอกันแบบนี้นะคะ หรือคนที่คุณออกมา หรือคนที่คุณรู้สึกว่ามีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันยังคงค้างคา หรือว่าความกลัวอะไรบางสิ่งบางอย่างของคนทั้งสองคน จะได้กลับมาเจอกัน ส่งข้อความหากันนะคะ เขาคนนั้นรอคอยข้อความการติดต่อจากคุณ หรือคุณกำลังรอคอยข้อความการติดต่อจากใครบางคน Text call and email นะคะ จะมีใครบางคนส่งข้อความหาคุณ การติดต่ออย่างที่บอกใคร อย่างที่บอกไปค่ะว่าเหมือนกับว่าคุณกำลังมีคนต้องการคุยกับคุณ ส่งข้อความหาคุณ พูดคุย แล้วก็ตกลงในความสัมพันธ์ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ Mask มันเป็นเหมือนกับว่า hiding true feelings นะคะ ใครบางคนที่กลับเข้ามาในความสัมพันธ์ จะมาสารภาพความสัมพันธ์ จะมาสารภาพความในใจกับคุณค่ะ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างยังไม่ถูกเปิดเผย คือบางท่านในนี้คุณมีใครที่ยังไม่ได้พูดความความรู้สึกความในใจกับคุณ หรือว่าคุณยังไม่ได้พูดความรู้สึกความในใจกับเขาคนนั้น ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Twin Flame ชัดเจนมากๆ หยินหยาง Soul Connection Soul Contract ใครบางคนกำลังจะกลับมาหาคุณ Union Undoing หยินหยาง Balance นะคะ ความสัมพันธ์อย่างที่พูดไปว่าถ้าเป็น Twin Flame คุณกับเขาจะได้กลับมาพบเจอกันอีกครั้ง แล้วก็ความผูกพันความรู้สึกของการรอคอยส่งมาถึงคุณในตอนนี้แล้วก็เวลานี้นะคะ คนที่คุณไม่คาดคิด คาดฝันที่จะได้เจอ คุณอาจจะเป็นพลังงานโสดแล้วคุณได้มารับชมคลิปวิดีโอนี้ นั่นหมายถึงพลังงานของ Twin Flame ที่คุณรู้สึกรอคอยใครสักคนหนึ่งกำลังที่จะได้เจอกัน คุณกำลังได้เจอพลังงาน Soul Contract Soul Connection ของคุณพลังงาน Twin Flame นะคะ เคารพและก็รักให้เกียรติตัวเองอย่างมากๆ เพราะว่าอีกครึ่งหนึ่งของคุณรักแล้วก็เคารพและให้เกียรติคุณเช่นกัน นั่นหมายถึงอีกหนึ่งจิตวิญญาณ หรือว่าอีกครึ่งจิตวิญญาณของคุณนะคะ สวยงามมากๆค่ะ สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะคะ ความผูกพันของการรอคอย กำลังได้มาบรรจบกัน ไม่ว่า คุณจะเจอแล้วหรือยังไม่เจอ คนที่ใช่ยังไงเนื้อคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกัน ใครที่เป็นพลังงานเก่าๆที่มาวนเวียนหาคุณ และมันไม่ใช่คุณจะได้ตัดจบแน่นอน และคุณจะได้เจอความรักครั้งใหม่ ที่ รอคอยที่จะได้มาพบเจอกัน จงเชื่อใน Divine Timing นะคะ ความรักความผูกพันที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สวยงามมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข มีพลังงานที่ดี เจอความรักความสัมพันธ์ที่มีความสุขนะคะ อยู่ด้วยกันนิจนิรันดร์ตลอดไปนะคะ เหมือนพลังงานในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ